โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มาดูเจ้าตัว เอช เค นะครับ Umarex เอช เค VFC นะครับ VP9 นะครับผมหรือ VP9 เองภาษาบ้านๆนะครับตัวนี้มาแบบสภาพโคตรสวยนะครับใช้คำว่าโคตรสวยนะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ให้ทาง VFC ผลิตและได้ลิขสิทธิ์แท้มาเลยนะจ๊ะ การที่คุณจะได้เอา บี บีกันเนี่ย คือใครชอบแนวลิขสิทธิ์เนี่ย ผมแนะนำให้เก็บพวก Umarex นะครับนะ คือไม่เน้นยิง เน้นเก็บ Umarex นะ ตัวนี้มือหนึ่งมันเท่าไหร่หกพันมั้ยนะประมาณ หกพัน นะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ โอ้คุ้มนะ ตัวนี้นะครับ นี่เลยกล่องเดิมครบสวยนะครับเดี๋ยวว่าแต่กล่องเดิมครบสวยเลยนะครับ คือมาดูข้างในดีกว่า คือตัวเนี้ยผมไม่มีข้อมูลแบบโล่งๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่เคยได้มือสองมานะครับ ผมเคลียร์สมองโล่งๆเลย เพราะว่าผมดูแค่ราคานะครับ ส่วนวัสดุต่างๆรายละเอียดเนี่ยก็ดูแค่ผ่านๆตารู้ว่าวัสดุทำจากอะไรบ้างนะครับนะอ่ะมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาจะมีคู่มือเลยนะครับ คู่มืออ่านี่อุปกรณ์เสริมของเขา อันนี้ผมดูตามร้านมือหนึ่งมาแล้วนะ อันนี้ไม่อันนี้อะไรวะ อ๋อนี่นี่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อ่าเป็นซีรีส์ วี พี ไนน์ ซีรีส์นะครับ จะมีสองแบบนะครับ ตัวนี้เป็น วี พี ไนน์ ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับระบบอุปกรณ์ส่วนควบอะไรต่างๆนานาของเขา วิธีการจับเป้าจับศูนย์นะครับนะก็มีสอนหมดเลย เปลี่ยนหลังนู่นนี่นั่นอะไรเขามีสอนหมดนะครับ แต่ผมมาสอนคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ part อะไหล่นะครับนะนะแอบไปนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่เดิมโรงงานที่เขาแถมให้อีกหนึ่งชุดนะครับ มือหนึ่งเขามีแถมให้สองชุดนะครับผมแหกเห็นได้ไหมเห็นได้ไหมเห็นได้ไหม part เหล็ก เอ้ย part อะไหล่ก็ให้มันเป็นเหล็กเลยนะครับ โอ้โหผสมราคามือหนึ่งเขาอะเนาะนะครับ มือหนึ่งราคาแม่งโหดมากนะครับหกพันแต่เข้าเข้าใจได้ว่าเขาแถมมาให้ขนาดนี้ก็ก็โอเคนะครับ เป็นเหล็กมาให้เลย เพราะว่าทำไมก็ถึงแถมให้ผมว่าตัวเนี้ยมันพีคตอนยิงแน่เพราะผมเห็นรีวิวไม่ไม่ค่อยเห็นรีวิวเท่าไหร่แต่แบบรีวิวธรรมดาเนี่ยเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเคลียร์สมองโล่งสุดๆเพื่อที่จะมาดูว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้างนะครับอ่านะฮะอันนี้ชุดแถมมือหนึ่งเขาก็มีแถมให้นะแต่นี้เป็นมือสองที่มีแถมเหมือนมือหนึ่งอ่ะครบนะเออนะครับอ่ะดูซิมีอะไรบ้างนี่ตัวเสริมหลังนะครับโอ้มีครบเลยนะครับ เสริมกิ๊บข้างด้วยนะฮะมันถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมจะไม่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 ถอดนะครับ เพราะว่า ท่านท่านลองดูคู่มือก็ได้นะใครได้ไปเนาะเพราะว่าผมไม่อยากไปตอกสลักไปอะไรเงี้ยเพราะปืนใหม่มากจริงๆนะครับอ่ะนี่คือตัวปืนนะครับผม ไม่อยากผมไม่อยากไปตอกสลัก เพราะว่าสลักเขายังใหม่อยู่นะครับ ผมไปตอกมันมีรอยขาวๆนะครับ เพราะมันเป็นรอยต้องใช้เหล็กกระแทกนะใช้หมุดเหล็กกระแทกออกนะครับ ผมกลัวมันเป็นรอย นะครับนะอ่ะดูสภาพภายนอกนะครับ เอช เค วี พี ไนน์ เก้า เก้ามิลลิเมตรคูณสิบเก้านะครับโอ้โหมันจริงแบบปืนจริงด้วยเฮ้ย แหม่เว้ย โอ้โห โอ้โห เอช เค Made in เยอรมนีนะโอ้โห พีว่ะเฮ้ย เจ๋งว่ะเก็บลิขสิทธิ์แบบ ไม่สมค่า Umarex จริงๆนะฮะโอ้โห โอ้โห เอช เค ด้วยนะครับ เอช เค ชัดๆเลยนะฮะเก้า มม เก้ามิลลิเมตรคูณสิบเก้าอ่ะโอ้โห แหม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้วเฮ้ย โอ้ยหยอนี่คันแขวนสไลด์มันต้องเป็นเหล็กแล้วนะครับปกติ นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อสลักโอเครอดไปนึกว่าไก่พบพี่ก็ให้มันเป็นเหล็กด้วยนี่ มันจะสุดไปนะนะครับศูนย์หน้าหลังเดิมเป็นโลหะ นะครับเป็นโลหะ สไลด์เหมือนเป็นอลูนะ อ่านี่ก็เป็นไอ้เรียกคัดปอกหลอกเป็นโลหะนะครับ แต่สไลด์จะเสียงเหมือนอลูถ้าเป็นโลหะเสียงมันจะไม่ ไม่เพาะขนาดนี้นะครับนะอ่ะถอดสไลด์นะครับวิธีการถอดสไลด์คือเลื่อนลงมาแบบนี้ อ่ะแขวนไว้นะครับแล้วกดแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ดันมาข้างหลังให้ตัวคันแขวนลงแล้วก็ปล่อยออก นะครับปึ๊บอ่าแบบนี้เลยนะครับเอ้ยจระบีเขายังอยู่เลยเดิมโรงงานนะครับ ใช่จระบีเดิมโรงงานเลยนะฮะยังอยู่นะครับทำไมผมถึงรู้นะครับผมจำกลิ่นได้ กลิ่นของเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะมีกลิ่นพิเศษอยู่นะครับมันจะไม่เหมือนกลิ่นจระบีคือจระบีขาวที่ผมใช้อะไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่มีกลิ่นถ้าเป็นเดิมโรงงานแบบเพิ่งซื้อมาเนี่ย เขาจะมีกลิ่นกลิ่นอ่อนๆของเขาอยู่นะครับนะ เนี่ย ดูคันแขวนนี่เหล็กนี่หว่าอันนี้เหล็กนะครับสะพานไกลเหล็กด้วย นะครับดู hammer สิ นะครับ โอ้โห จบแล้ววัยรุ่น ค่ายนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง นะครับให้เหล็กมันเลยผู้ราคา สี่พันห้าร้อย นะครับมือสอง สี่พันห้าร้อย นี่ท่านได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากนะ นะครับ อ่าโครงเป็น นะ ไม่น่าใช่พลาสติกอะผมว่าน่าจะเป็นโพลิเมอร์นะ คือต้องลองใช้มือเปล่าๆจับนะถึงจะรู้นี่คือแบบ <coughs> ข้อมูลพื้นฐานดูผ่านๆที่ผมบอกว่าเป็นเป็นโพลิเมอร์นะครับแต่ผมว่า ฟังจากเสียงแล้วน่าจะโพลิเมอร์จริงนะครับ เพราะเสียงมันจะเสียงพลาสติกกับเสียงโพลิเมอร์เขาจะแน่นต่างกันพลาสติกมันจะเคาะมันจะหลวมๆนะครับโพลิเมอร์เคาะมันจะแน่นๆนะครับเคาะเป็นไอ้นี่เลยทุเรียนเลย <laughs> ก็มันด้วยความเคยชินเนาะมันก็จะได้ที่การเคาะในการฟังเสียงนะครับนะเอาโหเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะฮะ เนี่ยและคือพวกนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียม นะครับอ่ะเดี๋ยวดู hammer สิ โอ้ชัดเจนนะครับ hammer เหล็กนะครับผมไอ้ค้อนตีวาล์วเหล็กตัวนี้เป็น hammer นะครับ นะ ตัวนี้ลั่นไกเร็วไม่ได้ที่ลูกค้าเคยส่งผมมาซ่อมไอ้ตัวไอ้ตัว hammer เนี่ยค้างเขากดเคลียร์แก๊สเร็วๆอ่ะปั๊บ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 แล้วปึ๊กนะครับเจ้าตัวเนี้ยขึ้นมาค้างผมต้องใช้เหล็กงัด เหล็กแผ่นเล็กๆบางๆผมงัดหักเลยนะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเหล็กเนาะแล้วเราไปขืนให้มันเพื่อที่จะกระแทกเข้าไปนะครับ เล่นอุปกรณ์ผมหักเลยนะครับแผ่นเหล็กแบบบางต้องบางเพราะมันหนาไม่ได้เพราะมันต้องสอดนะครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่ นะฮะ คือมันเป็นเหล็กเนาะแล้วมันระบบมัน มันดุมากอ่ะผมชอบมากเลยนะครับอ่ะชุดล่างเสร็จแล้วอันนี้คือมันสะอาดแต่ผมลงจระบีขาวเพิ่มอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องล้างอะไรเพิ่มแล้วนะครับมันใหม่จริงนะอ่ะถอดชุดบนออกก่อนสิผมอยากรู้นะครับ โอ้โหแม่ง เดี๋ยวนี้มันดูดติดเพราะว่าอะไรวะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า ก็ไม่ใช่ครับอลูอลูนะครับนี่ ไม่ใช่โลหะนะอลูนะครับ อ๋อมันน่าจะดูดไอ้นี่แน่เลยตัวตัวตัวตั้ง hop นะครับตัวตั้ง hop hop เขาถอดไม่ได้ถ้าถอดคือต้องถอดไอ้ตัวน็อตไอ้สปริงนี่ออกก่อนนะครับ เอาง่ายๆคืออลูทั้งตัว จบๆนะครับอลูทั้งตัว ค่ายนี้ไม่ผิดหวังผมกล้าพูดเลยไม่ผิดหวังใครเส้นมือหนึ่งหรือมือสอง ไม่ผิดหวังแต่ยิ่งได้สภาพนี้ด้วยไม่ผิดหวังนะครับนะ เจ็ดเป็ด โครงสูบเหล็ก โครงด้านข้างนะครับคือไอ้โครงตัวนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะไปเตะกับตัว reset reset hammer นะครับแล้วส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเหมือนพวกตก เฮ้ยมีพวกวะเอ้ามีมีก๊อกของการ์เดอร์นะครับ คือมันมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าในความรู้สึกผมอะที่มันจะสึกเนี่ยเพราะว่าถ้าเราพวกนี้มันเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับแต่แต่ตัวของ ดับเบิลยู อี มันเป็นอ่าเป็นเป็นอลูมิเนียมนะครับหนาๆมันก็จะขูดกับโครงสูบนะโครงสูบแม่งสึกก่อนตลอดท่านสังเกตใครเล่นก๊อกอ่า ดับเบิลยู อี Bell Army สามใครเนี่ยสังเกตโครงสูบดีๆไอ้ฝั่งที่เป็นตัว reset ไกอ่ะ แม่งถูจนสึกอ่ะสีถลอกถลกหมดเลยอ่ะนะครับแต่นี่มันให้มาเป็นเหล็กเลยนะครับถ้าซื้อในราคามือหนึ่งผมว่าท่านก็คุ้มถ้าซื้อในราคามือสองก็ต้องดูสภาพกันอีกทีถึงว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะฮะ อ่ะดูตัวนี้ตัวรองซับกันกระแทก ตัวนี้เป็นตัวรองซับ ห้องโครงสูบนะครับ เพราะโครงสูบมาให้มาเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้คือลูกสูบเนี่ยไม่ใช่โครง นี่คือลูกสูบนะครับ โคตรใหญ่ นะครับ แต่นี้เป็นตัวซับท้าย ซับท้ายคือเวลาไอตัว hammer เนี่ย มันไปตีเข้าเนี่ย คือมันตีเข้าหลังตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะผลักให้เจ้าตัวเข็มนะครับ เข็มตีวาล์วเนี่ย แทงเจ้าตัว วาล์วนะครับ เขาเลยต้องซับเดือด เดี๋ยวดูตอนยิง บอกเลยว่า สุดๆนะครับ สุดๆเลยนะตัวนี้นะ คือแค่ได้ไปคือคุ้มคุ้มเลยแหละมันก็โคตรคุ้มนะครับ นะ คือบางทีบางคือผมเป็นคนรีวิวที่แบบ ตัวไหนบอกคุ้มคือคุ้มจริงๆนะ เหมือนพวกตระกูล วี เอฟ ซี เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่ ผมกล้าพูดเลยได้ใครซื้อมือหนึ่งไปไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งเอาคือถ้าซื้อมือหนึ่งอ่ะท่านไม่ผิดหวังแน่ แต่ถ้าซื้อมือสองเนี่ยท่านก็ลองดูเช็คสภาพกันอีกทีนึงนะครับ ว่าควรซื้อไหมควรอะไรไหมอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับนะแต่ถ้าแบบมาสภาพเนี่ยซื้อแต่ครับ มือหนึ่งหกพันสี่พันห้า ผมเน้นไปไวอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกนี้นะสภาพโคตรคุ้มเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ถูกกว่ามือหนึ่งตั้งเท่าไหร่พันห้า ได้สภาพเท่ามือหนึ่งเลยนะครับ อุปกรณ์เดิมครบ คุ้มนะครับ อ่ะอันนี้ก็ทาแค่ตรงไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ต้องทานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรองถูไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะถูกันนิดนึงนะครับนิดนึง อ่ะทาไปเลยนะครับ นะ นี่ใครได้ไปคุ้มหนึ่งตัวนี้นี่โอ้แต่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 วัยรุ่น ใครได้ไปคุ้มนะครับตัวนี้นะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเสียหายหรืออะไร เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีอะไหล่ support เขาให้อะไหล่ support มาเป็นเหล็กมาให้เลยตั้งแต่โรงงานผมว่าเขาก็ดูแล ดีนะครับโอ้คุ้มนะนี่โอ้แต่แต่แต่วัยรุ่นนะเออไอตัวเนี้ยมันมีรูอย่างนี้มันนิดนึงนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม มันจะมีรูมันไม่มันไม่ได้เป็นรูด้วยมันเป็นเหมือนรอยถลอกตั้งแต่โรงงานนะครับ เพราะว่าถ้าถลอกเองอ่ะถ้ารอยแผลขนาดเนี้ย บอกเลยว่าแตกนะครับ แต่อันนี้มันเป็นรอยตั้งแต่โรงงานนะไม่ได้รอยจากลูกค้าทำนะครับ เพราะถ้าเป็นคนทำเนี่ยรอยมันจะ รอยมันจะไม่ ไม่สวยขนาดนี้นะอันนี้รอยมันค่อนข้างสวยนะ นะครับ น่าจะเป็นรอยผลิตตั้งแต่โรงงานนะตอนยิงเลเซอร์นั่นแหละ นะครับนะอ่ะ ตอนตอนเก็บร่องลึกนะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ผมรับประกันเลยคุ้มแน่นะครับนะราคาบางท่านบอกว่าโอ้โหแม่งแพงยังว่าบีบีกัน ก็ผมเคยพูดแล้วนะครับว่าคุณภาพตามราคา นะครับ ยิ่งราคาสูงท่านก็ได้ของดีนะครับ นะแต่สไตล์ของของ Umarex เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าไซส์สะสมนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านเอาไปยิงเล่นเนี่ยคือมันก็ยิงได้นะครับยิงได้แต่แค่ พวกสเกลต่างๆที่เขาให้มาขนาดหนึ่งหนึ่งเท่าปืนจริงนะครับยิงลายแบบปืนจริงมัน สเกลมันคือใช่ปืนจริงนะครับเอาไปวางข้างปืนจริงผมก็ว่ามันก็คือปืนจริงอะนะฮะแล้วไม่มีคำว่า airsoft เลยนะคือยิงแบบปืนจริงจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยให้ตายเหอะผมบอกเลยแล้วยิ่งเปลี่ยนศูนย์หน้าหลังเหล็กนะที่เขาให้มา มันจะยิ่งเหมือนปืนจริงเข้าไปอีกนะครับเนี่ยที่เขาให้มานี่สลักสลักยึดไอตัว เดี๋ยวนะหาก่อนอ่ะสลักยึดไอตัวนี้นะครับไอตัว ตัวล็อกสไลด์นะครับเห็นไหมเขาให้มาเป็นเหล็กเลยนะครับอันนี้คือเป็นเป็นของแถมแต่โรงงานแสดงว่าเขารู้ตัวดีว่าอะไรที่มันหักง่ายเนี่ย เขาเลือกที่จะ อ่าให้มานะครับนะอันนี้ศูนย์หน้าหลังพลาสติกผมว่าถ้าเล่นสักพักผมว่ามันก็น่าจะหักแหละ มันก็ไม่ได้ทนขนาดนั้นนะพลาสติกเขาให้มาเป็นเหล็กเนี้ยคือเขารู้ชะตากรรมตัวเองนะว่ายังไงอนาคตก็ต้องเปลี่ยนนะครับเขาให้มาเลยซึ่ง คุ้มนะนะครับคุ้มแต่ชุดพวกนี้พวกนี้ถ้าซื้อแยกเป็นพันนะครับ ชุดพวกนี้ซื้อแยกเป็นพันนะ แล้วแล้วไม่ใช่เป็นพันต้องรออะไหล่ด้วยนะครับนี่เขาให้มาเลยคุ้มนะฮะ เออนะครับเรียบร้อยแล้วก็ใส่สไลด์กลับเข้าไป ปึ๊บ อ้าวติดอะไรวะขออนุญาตนะ ปึ๊บอ๋อ guide rod นะครับ ปึ๊บ มา ใส่ guide rod ไม่ตรงล็อกนะครับขออนุญาต ใส่ guide rod ตรงนี้หนึ่งนะฮะ guide rod ตรงมันเขาจะมีร่องใส่ของเขานะครับก็ต้องเล็งดีๆนะฮะใส่ไม่ตรงเดี๋ยวมัน ใส่ guide rod ไม่เข้านะครับปึ๊บเรียบร้อย ดึงแขวนตบกลับ อารมณ์เหมือนซิกเลยนะครับปึ๊บ เนี่ยนะ เดี๋ยวให้มันให้มันสุดก่อนนะครับสักครู่ ตัวนี้เวลาใส่มันต้องค่อยๆนะครับต้องใจเย็นนะฮะ ปึ๊บอ่าดึงมานิดนึง แสดงว่า คือถ้ามันไม่เข้าจริงๆท่านอย่าไปฝืนนะอย่าไปฝืนมันนะ นะครับต้องหาเหลี่ยมหามุมของเขานะครับนิดนึงนะฮะ เพราะถ้าท่านไปฝืนปุ๊บเนี่ยมันอาจจะผิดองศาของเขาแล้วทำให้เราใส่ไม่ได้นะครับนะเพราะบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบปึ๊กเข้าล็อกเลยทีเดียวนะอาจจะต้องหามุมนิดนึงนะครับเพราะว่าบางที guide rod เขาไม่เข้าที่นะครับอย่าใจร้อน นะครับ เออนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขวนก่อน เนี่ยอย่าไปฝืนนะ ผมผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึง แถมแม่ตัวนั้นมาให้ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบเฉยไม่เข้าไม่เข้าดันแม่งเข้าไปดันดันหักรอบเรียบร้อยนะครับหักฮะ เขาเลยก็ว่าแถมเลยดีกว่าจบปัญหานะครับอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับประมาณนั้นนะในความรู้สึกผมนะ นะครับในความรู้สึกผมนะคงจะประมาณนั้นแหละนะครับเพราะเขาก็คงรู้สไตล์การเล่นของลูกค้าของเขาแหละผมว่านะ นะฮะ ปึ๊บนิดนึงนะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับผ้าเช็ดเข้าไป มันจะเงางามสวยปิ๊งวิบวับวุบวุบ มาผมวิบวุบวับวุบวับแฮ่ นะครับ ใครได้ไปคุ้มนะนี่ตัวนี้นะอู้ย <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่คุ้มผมว่าซื้อมือหนึ่งก็คุ้มหกพัน เออนะครับเดิมโรงงานสภาพนี้สวยด้วยนะครับอุปกรณ์เดิมครบโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนะอ่ะแมกกาซีนนะครับแล้วก็ฉีดซิลิโคนเข้าไป นิดนึง นิดนึงนะครับ นิดนึงนะฮะ อ่ะเช็ดก่อน นะครับ โอ้โหแม็กยังใหม่อ่ะโอ้โห อุ้ยงามงามหลายงามแต่นะครับงามว่านะฮะ โอเคนะครับต่อไปก็ ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว เอช เค นะครับ วี เอส พี ไนน์ นะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าแม่งโคตรเท่เลยนะครับผมชอบมากเลยนะฮะ เอช เค วี พี ไนน์ นะครับ ค่าย วี เอฟ ซี นะครับผมนะ มาอัดแก๊สนะครับ กดค้าง หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย นะครับ อัดแก๊สแล้วนะครับต่อไปก็ใส่ลูกนะครับผมเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้ ลองดูดิว่าใช้ได้ไหมอ้าวได้โอ้โหสรุปแล้วมันใช้ได้หลายรุ่นเลยนะครับเนี่ยไอตัวหัว speed load เนี่ยนะฮะอ้าวบุดหมดนะครับไม่เป็นไรพอดี นะฮะมานะครับตัวนี้สภาพโคตรใหม่ มาดูว่าความแรงมันจะเท่าไหร่นะครับผม สามสองเก้า สามสองสาม สามสองสอง recoil สะบัดอยู่นะ นะครับซีบอย recoil แน่นนะครับแน่นมากนะโอเคต่อไปดูความแม่นยำกัน โอเคมานะเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนระยะสิบห้าเมตรนะครับมาดูว่าตัวนี้จะยิงโดนไหมนะครับผม อุ้ย recoil แม่งหนักเกิน นะครับเดี๋ยวขอลองสักหน่อยดิมันยิงไม่โดนเลยนะฮะ ศูนย์ใช้ง่ายนะครับแต่ปืน recoil หนักมากต้อง grip แน่นมากนะครับ ระยะสิบห้าเมตรนี่ไม่ได้เลยจริงๆนะครับไปดูระยะสิบเมตรกันดีกว่า โอเคครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบห้าเอ้ยสิบเมตรนะครับระยะสิบเมตรเอ้ยสิบห้าเมตรเนี่ยไม่โดนเลยนะฮะผมว่ามันก็แอบยิงยากเพราะว่า recoil หนักมากนะครับหนักแบบสถานมือหนักกว่า ดับเบิลยู อี อีกนะครับ มาดูกันว่า ระยะเนี้ยผมว่าไม่น่าพลาดเท่าไหร่นะครับ อือหือ อือหือ สะบัดดีนักแลนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โห สุดๆใครชอบ recoil หนักๆนี่เอาเรื่องนะเนี่ย โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างแต่เรื่องความแม่นยำผมว่ามันไม่ค่อยแม่นสำหรับเป้าละเอียดนะครับแต่ท่านใดชอบ recoil หนักๆสถานสถานมือ บอกว่า ดับเบิลยู อี นี่ชิดซ้ายเลย นะครับโอ้โห recoil หนักเวอร์ นะครับ ดับเบิลยู อี ผมว่าหนักแล้วนะ โอ้โห วี พี ไนน์ นี่หนักมากนะครับหนักแบบ คือผมรู้สึกถึงคือปกติถ้าเรายิง ดับเบิลยู อี นะครับอันนี้ในความรู้สึกผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ดับเบิลยู อี เนี่ยมันยังไม่รู้สึกว่าสถานตรงนี้นะครับหรือรู้สึกแค่เกร็งมือเฉยๆจับไม่ต้องแน่นมากด้วย grip ไม่ต้องแน่นมากมันก็ยิงได้นะครับแต่ตัวเนี้ยพอ grip หลวมปุ๊บปืนสะบัดแบบสะบัดโดดอย่างเงี้ยเลยรู้สึกได้นะครับเลยต้อง grip ให้แน่นกว่าเดิมพอ grip แน่นกว่าเดิมปุ๊บ นะครับแรงสะเทือนที่รู้สึกได้จริงๆคือมันสะเทือนถึงตรงช่วง forearm หรือแขนตรงนี้นะครับแขนด้านในตรงเนี้ยสองข้างเลย นะครับ อู้ recoil หนักนะนี่ นะครับใครชอบ recoil หนักๆนะครับแบบหนักที่ใช้คำว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านแล้วหรือภาษาคนรู้จักกันนะขอขออภัยเพราะว่าหนักเหี้ยๆนะ <laughs> ใครชอบยิง feeling แบบ recoil หนักๆเอาเลยครับตัวนี้ แม่นะฮะมือหนึ่งก็ราคาดุดันแต่นี้ราคาไม่ได้ดุดันมากก็ถูกกว่ามือหนึ่งเพราะสภาพมันใกล้เคียงมือหนึ่งมากเดี๋ยวใช้คำว่าใกล้เคียงครับอุปกรณ์ครบเหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะ ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับตัวนี้นะ โอเคนะครับยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับเอาแม็กออกนะครับแม็กตัวปลดแม็กก็อยู่นี่นะ กดบ่อยคือถ้าเราใส่เนี่ยกดปุ๊บมันก็หล่นแล้วแม็กเขามีน้ำหนักอยู่นะฮะ ลำดับต่อไปนะครับเอาแม็กออกแล้วดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนะให้เล่นแบบนี้นะครับคือเล่นแล้วต้องดูแลถ้าเราไม่ดูแลมันก็พังแหละทุกกระบอกครับ ปกติของปืนอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นปืนกระบอกไหนก็ตาม บีบีกันนะฮะ ผมบอกตรงๆเลยว่ามันพัง ยังไงก็พังแน่ๆในอนาคตนะครับแต่เราใช้วิธีการยืดอายุการใช้งานวัสดุไปโดยการดูแลรักษาเขานั่นเองนะผมง่ายๆเลยแค่นี้เองนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ